นี่คือการกด Subscribe เนื่องจากผมไม่ได้ลงคลิปมาหลายวันแล้ว เพราะว่า ผมติดเกมครับ มันก็เป็นเหตุผลที่ใช่ แต่ที่ใช่จริงๆ และมีความเป็นไปได้ก็คือคอนเทนต์พวกนี้ต้องใช้ความขยันครับ ซึ่งผมจะพยายามลงคลิปให้เร็วกว่านี้ พวกคุณเคยเข้าค่ายลูกเสือเปล่าครับ แต่ไม่ใช่แบบนี้นะ มันก็ต้องเคยปะ ถามเลยแปลกๆว่ะ ผมแปลกนี่แหละ ถ้าเราไม่เข้ากิจกรรมลูกเสือเราก็จะไม่ผ่านกิจกรรม และในค่ายมีเรื่องราวดีๆให้ผมมาเล่าในคลิปนี้ให้ฟัง ทั้งดีทั้งแย่ ย้อนกลับไปตอนผมม.3 ในเดือนธันวา นั่นคือวันที่1 เป็นวันแรกในค่าย จริงๆเข้าไม่กี่วันหรอกครับ เข้า1ออก2 วันพรุ่งนี้ก็จบแล้ว จริงๆมีอีกตอนผมป.6 เดี๋ยวเล่าตอนม.3 ให้จบก่อน เจอกันตอน EP 2 ผมตื่นในวันที่1ธันวาด้วยความอยากกลับไปนอนแต่ทำไม่ได้ แม่งเจ็บยิ่งกว่าอกหักซะอีก ประมาณตี 4 เขารวมตัวประมาณ7โมงหลังจากที่ผมตื่นด้วยความง่วงแบบสุดขีด ลุกไปอาบน้ำ แปรงฟัน กินมื้อเช้า ทำทุกอย่างเสร็จก็รอไปตี 5 เกือบ6โมงเช้า พอผมไปถึงโรงเรียน สิ่งที่ผมทำอย่างแรกมองหาเพื่อน ผมรอไปสักพัก 5 นาที ด้วยความง่วงผมงีบสักพัก หลังจากนั้นเพื่อนก็มาปลุกผม ตอนนั้นน่าจะ6โมงเช้าเกือบจะ7โมง เขาเริ่มเรียกรวมแล้ว รอรถแล้วก็พวกมาสาย ซึ่งเหตุการณ์ตอนนั้นมันไม่มีอะไร ผมขอข้ามข้อนี้ไปแล้วกัน เมื่อถึงค่ายลูกเสือแต่ยังไม่ถึงกับ 100% เพราะเขาให้เราเดินอีก2กิโล ก็คือเหมือนเดินทางไกลนั่นแหละ แต่ตอนเดินอ่ะผมไม่ไหวแล้ว เพราะว่ามันไกล นี่น่าจะเป็นจุดที่ผมอยู่ ซึ่งเขาก็ยังใจดี เขาให้เราแวะร้านขนมด้วย ระหว่างทางมันมีไง เนื่องจากผมไม่ได้เป็นคนที่ออกกำลังกายหรือเล่นกีฬามาก่อน ถ้าตอนนั้นผมยังเดินอยู่ ผมอาจจะได้ไปต่างโลกก็ได้ แต่ก็โชคดีที่โชคยังเข้าข้าง ตอนนั้นมีครูจะพาเรานั่งรถ เขาคงเห็นผมเหนื่อย แล้วก็เพื่อนผมด้วย ตอนนั้นต้องบอกเลยว่าเหนื่อยมาก เดินเหมือนซอมบี้เลย เขาให้เราขึ้นรถด้วย โคตรใจดี ตัดมาตอนถึงที่ค่าย ก็ไม่ได้ใหญ่อะไรมาก นี่ก็คือแผนผังที่ผมวาดไว้ สิ่งแรกที่เราทำกันคือกางเต็นท์ ซึ่งผมทำไม่เป็นหรอกกางเต็นท์อะ เฮ้ยดูดิ มีคนกางเต็นท์ไม่เป็นว่ะ โคตรโง่เลยว่ะ เฮ้ย แบบนี้โตไปทำงานอะไรวะ ดูขนาดกูดิ กูยังทำเป็นเลยอะ มึงว่าใครนะ พี่ครับผมขอโทษครับพี่ อย่าครับพี่ อย่าพี่ กางอาณาเขต หนามพิฆาต เฮ้ย ไม่น่าไปล้อมันเลย หยุดหยุดหยุดเลิกเบียวได้แล้ว กลับเข้าเรื่อง หลังจากที่กางเต็นท์เสร็จเขาเรียกรวม ผมจำไม่ได้ว่าเขาเรียกรวมทำไม แต่ที่รู้โดนตากแดด เขาคงอยากให้เราเป็นคนแดดเดียวทอดแหละ ต่อไปเป็นกิจกรรมเข้าฐาน ฐานแรกเป็นฐานเดินด้วยเชือกเส้นเดียว ข้างใต้เป็นน้ำ ไม่ลึกมากแค่หัวเข่า ฐานนี้เป็นแบบสมัครใจ คุณจะเล่นหรือไม่เล่นก็ได้ ซึ่งผมเลือกที่จะเล่น ซึ่งผมตกตั้งแต่เริ่มเลย แล้วหนาวมาก และแน่นอนว่ามีคนตกเยอะมาก มาถึงที่ค่ายก็เปียกซะแล้ว ต่อไปเป็นฐานที่2 เป็นฐานที่ทุกคนต้องเคยเจอ ผมไม่รู้ว่าจะเรียกฐานนี้ยังไงให้ถูก มันเหมือนเดินลอดรูอะไรนี่แหละ แล้วถ้าเราเดินถึงทางออก เขาจะเอาแป้งตบที่หน้า ฐานที่3 เป็นฐานที่สกปรกที่สุด แต่ผมไม่เข้านะ เพราะว่ามันเลอะ ขี้เกียจซัก มันเหมือนคานลอดลวดเชือก เหมือนคานลอดหนาม แล้วที่พิเศษใส่ไข่เลย คือเขาจะคอยสาดน้ำไปเรื่อยๆ เพื่อให้สนุกหรือเปียกวะ ต่อไปเป็นเวลาพัก ทำอะไรก็ได้ นั่งพัก หรือจะคุยกับเพื่อน หรือกางอาณาเขตก็ยังทำได้นะ นี่จะเลิกเบียวกี่โมงเนี่ยถามจริง มันก็ไม่มีอะไร ผมขอข้ามไป ต่อมา ตอนเย็นเขาจะให้เราทำอาหาร ซึ่งมันเป็นกะเพรา แต่คนที่ทำอ่ะ รสชาติผิดคาดกับอร่อยเฉย มันอร่อยจริงนะ เพื่อนผมน่าจะเป็นเชฟโนหนึ่ง เมื่อถึงตอนกลางคืน เป็นกิจกรรมเดินรอบกองไฟ แถมง่วงมาก แบบว่าจะหลับอยู่แล้วอะ ก็ไม่มีอะไร ต่อมา เป็นเวลานอน นอนในเต็นท์ นอนอัดเบียดเป็นปลากระป๋อง ถ้าเป็นแบบนี้ผมนอนไม่ได้หรอก ผมจึงตัดสินใจไปนอนที่โดม แล้วในโดมคนอย่างเยอะ ซึ่งที่มันเต็มแล้ว แต่ผมเห็นเก้าอี้ตัวหนึ่ง ผมก็เลยหยิบมานั่งแล้วก็นอนด้วยการเอาหัวชนกับเสา ซึ่งระหว่างนอนอ่ะ มันจะมีพวกที่ไม่ยอมหลับไม่ยอมนอน กระทั่งผมได้ยินเสียง พวกมึงเป็นอะไรวะ กลับไปนอนเดี๋ยวนี้ เขาด่าแรงมากเวอร์ ก็เข้าใจได้แหละว่ามันต้องมีพวกแบบนี้อยู่แล้ว แต่ผมก็ไม่สนใจหรอกนะ ผมก็นอนต่อ จนถึงตีห้าของวันที่2 ขอบอกเลยว่าผมไม่ได้เอาโทรศัพท์มา แต่ก็เดาได้ไม่ยากหรอก ผมสังเกตจากท้องฟ้าเอา สเต็ปเดิม อาบน้ำ แปรงฟัน แล้วก็ออกกำลังกาย ผมใช้แบตเตอรี่อันน้อยนิดที่เพิ่งตื่นไปกับการส่ายเอว ส่ายสะโพก และกระโดดตบ ก็มีแค่นี้แหละ ต่อมา 8 โมง เขาจะพาเราไปกินมื้อเช้า นั่นคือข้าวไก่ทอดกับผัก ซึ่งนับว่าเป็นมื้ออาหารที่ดี หลังจากกินเสร็จ เขาจะอบรมเรื่องปฐมพยาบาล ว่าถ้าเรามีแผลจะทำยังไง บลาบลาบลา ผมไม่ได้ฟังเพราะยังไม่หายเหนื่อยและจำไม่ได้ด้วย ซึ่งวันนี้เป็นวันสุดท้าย และเช่นกันเป็นฐานสุดท้าย นั่นคือฐานที่ 4 คือปีนเชือกและกระโดด เมื่อจบฐานที่ 4 ทุกคนก็รวมตัวเพื่อกลับบ้าน ที่จริงยังมีอีกสองฐาน แต่ผมจำไม่ได้ว่าเป็นแบบไหน